Panasonic Lumix S หนึ่งร้อย ห้าร้อย มิลลิเมตร f ห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง O I S เลนส์ Super Telephoto ตัวแรกของค่ายที่พร้อมเสริมแกร่งให้กับกล้องสายสปีดที่ออกมาก่อนหน้านี้ นี่คือเลนส์ Super Telephoto ที่ขนาดเท่าเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย กับน้ำหนักและราคาที่เบาที่สุดของเลนส์กลุ่มนี้ แต่ยังคงประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมทั้งคุณภาพความคมชัด ความทนทาน ระบบกันสั่นและระยะโฟกัสใกล้สุดที่ดีมากๆ สายสปอร์ตสาย Wildlife มีตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นแล้วล่ะ
สวัสดีครับผมบางออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย Panasonic Lumix ได้ปล่อยกล้องออกมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือซีรีส์ เอส วัน ของเขาอย่าง เอส วัน อาร์ Mark ทู เอส วัน ทู แล้วก็ เอส วัน ทู อี รุ่นน้องเล็กสุดนะครับ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นที่ออกมาเนี่ยอย่างที่ผมเคยได้บอกไปแล้วว่า มันเป็นการประกาศว่า Panasonic Lumix กำลังเข้ามาสู่ตลาดของการถ่ายภาพสปอร์ต ถ่ายภาพ Wildlife ถ่ายภาพแอคชั่นอย่างเต็มตัว เพราะว่ากล้องซีรีส์ เอส วัน ทั้งหมดที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นกล้องที่ทำความเร็วในระดับถ่ายต่อเนื่อง สามสิบ ภาพถึง เจ็ดสิบ ภาพต่อวินาทีแบบ RAW บวก JPEG ด้วยรวมถึงระบบโฟกัสที่ถูกยกเครื่องใหม่อัลกอริทึมการโฟกัสด้วย เอ ไอ แบบใหม่ที่เขาใส่ขึ้นมา นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของเซ็นเซอร์ใหม่อย่างพวก Partially Stack ที่ทำให้ตัวกล้องเนี่ยมันทำงานได้เร็วมากๆ เพียงแต่ว่ามันติดอยู่เรื่องนึงในก่อนหน้านี้ก็คือระบบของเลนนั่นเองนะครับ ซึ่งเลนที่ซูมได้ไกลที่สุดของ Panasonic ที่ไม่ใช่เลนนอกค่ายในกลุ่มพันธมิตร L-mount ด้วยกันนะครับ ก็คือเลน เจ็ดสิบ สามร้อยมิลลิเมตร f สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก นั่นเอง ถ้าคุณจะใช้เลนส์ Super Telephoto กับกล้อง Panasonic Lumix เนี่ย คุณก็จำเป็นที่จะต้องไปเลือกใช้บริการเพื่อนบ้านค่ายพันธมิตร L-mount ของเขาอย่าง Sigma แล้วก็ Leica นั่นเองนะครับ การมาถึงของเจ้าเลนส์ หนึ่งร้อย ห้าร้อยมิลลิเมตร f ห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ของ Lumix ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะชนกับเลนส์พันธมิตร L-mount ตัวอื่นๆเลยนะ แต่มาเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกหนึ่งเดียวที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งถ้าคุณอยากได้เลนส์ที่มันซูมได้ถึง ห้าร้อยมิลลิเมตรในน้ำหนักโลนิดๆ กับขนาดที่พอๆกับเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย ในราคาที่แบบว่าไม่แตะ เจ็ดหมื่น กับคุณภาพความคมชัดที่ดีเยี่ยม โฟกัสใกล้ได้ทำงานวิดีโอได้ดี ฟีเจอร์การใช้งานนี่ยืดหยุ่นหลากหลายมากๆ กับขนาดน้ำหนักและราคาแบบนี้ นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ใช้ Panasonic อยู่แล้วอยากได้เลนส์ Super Telephoto ไปใช้งาน ส่วนการใช้งานจริงจะเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียคุณภาพเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย สิ่งแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยขนาดของเขาเนี่ยพอๆกับเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย f สองจุดแปด ของ Lumix เลยนะครับ แล้วก็ใหญ่กว่า เจ็ดสิบ สองร้อย f สี่ นิดนึง แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือมันเป็นเลนส์ระยะ ห้าร้อย มิลที่น้ำหนักน่าจะเบาที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพั พันสองร้อย กรัมนิดๆกับระยะ ห้าร้อย มิล ถ้าไปสำรวจในตลาดตอนนี้ไม่มีเลนส์ตัวไหนเลยนะครับที่ทำระยะได้ถึง ห้าร้อย มิล ทั้ง fix และก็ซูมที่มีน้ำหนักเบาขนาดนี้ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคา กลุ่มเลนส์ ห้าร้อย มิลเนี่ย ถ้าคุณอยากได้คุณภาพแบบนี้ ซูมได้ไกลถึงระยะ ห้าร้อย มิลเนี่ย ราคาต่ำกว่า เจ็ดหมื่น แทบจะไม่มีตัวเลือกเลย แต่ Panasonic Lumix ร้อย ห้าร้อย ตัวนี้เป็นตัวเลือกและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆด้วยนะครับถามว่าเลนส์ในกลุ่มที่ซูมไม่ถึง ห้าร้อย มิลลิเมตร มันมีที่ราคาถูกกว่านี้ไหม มันก็มี เพียงแต่ว่าพวกเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานคุณภาพต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่เลนส์เกรดที่ Panasonic Lumix ร้อย ห้าร้อย ตัวนี้เป็นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่ครบเครื่องมากๆ อย่างแรกเลยคืองานประกอบมันค่อนข้างที่จะโอเคเลย เป็นเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ทั้งเรื่องของวัสดุในการประกอบตัวเลนส์ และก็เรื่องของการซีลผนึกป้องกันละอองน้ำกันฝุ่นกันอุณหภูมิต่างๆเนี่ยเขามีมาให้เหมือนพวกเลนส์เกรดโปรเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้เอาไปลองลุยท่ามกลางสายฝนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ดีไม่มีงอแงอะไรเลยนะครับสำหรับเจ้า Lumix ร้อย ห้าร้อย ตัวนี้ส่วนเรื่องฟีเจอร์อื่นๆบนตัวเลนส์ก็มีมาให้ครบครันรองรับการทำงานแบบมืออาชีพได้อย่างเต็มตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เปิดปิด auto focus manual focus วงแหวนควบคุม manual focus ที่คุณสามารถ custom เป็นวงแหวนควบคุมโหมดการทำงานอื่นๆได้ด้วย รวมถึงวงแหวนที่เป็น Tight Smooth Ring นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะบิดเป็น Tight เพื่อที่จะป้องกันเลนไหลเวลาไม่ได้ใช้งาน และก็สามารถที่จะปรับเป็น smooth ได้เวลาที่คุณต้องการการซูมที่มัน smooth ลื่นไหล และสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือตัว collar ของตัวเลนเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นตัว Arca Swiss สามารถใส่กับ plate ขาตั้งกล้องทั่วไปได้เลยเนี่ยนะครับ เวลาที่เราไม่อยากจะใช้งานไม่อยากแบกน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะถอด collar ได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราตั้งบนขาตั้งกล้อง collar มันจำเป็นใช่ไหมล่ะ เราก็สามารถที่จะหมุนซูมกับขาตั้งกล้องได้เลย แต่เวลาที่เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องในการใช้งานเนี่ย การยกเลนส์ขึ้นมาเนี่ย บางครั้งผมก็ต้องสวิตช์ไอ้เจ้าตัว collar ไปไว้ด้านบนนะครับ เพื่อจะทำให้หมุนซูมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใช้เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ ของพานา ผมใช้วิธีการทำงานแบบนั้นบ่อยมากๆ แต่เจ้าตัวนี้ถ้าเวลาที่ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง ก็สามารถถอด collar ออกไปได้เลย ทำให้เราสามารถที่จะหมุนซูมใช้งานได้อย่างคล่องตัวและที่สำคัญคือน้ำหนักมันลดไปพอสมควรเลยนะครับสำหรับการใช้งาน นอกจากนี้ฟีเจอร์การใช้งานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม F N ที่สามารถ custom function ได้ หรือว่าปุ่มสวิตช์ control ระบบกันสั่น การเปิดปิดกันสั่น การใช้งานระบบกันสั่นแบบ หนึ่ง แบบ สอง เพื่อปรับการ pan ต่างๆเนี่ยเขาก็ใส่มาให้ครบครันบนตัวเลนส์เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่านี่เป็นเลนส์ที่ครบเครื่องที่สุดในราคาที่เร้าใจมากๆสำหรับเลนส์ Super Telephoto ตัวนี้ นอกจากฟีเจอร์บนตัวเลนส์นะครับที่รองรับการใช้งานยืดหยุ่นหลากหลายแล้ว ฟีเจอร์ด้านในตัวเลนส์เองก็รองรับการใช้งานที่ยืดหยุ่นหลากหลายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเรื่องของการโฟกัสใกล้สุด และก็เรื่องของการทำงานในด้านวิดีโอ ซึ่งถ้าใครหลายคนดูช่อง Big Camera มาตลอดก็คงจะรู้ดีนะครับว่าทีมพวกเราเนี่ยเลือกใช้งานกล้อง Panasonic Lumix ในการถ่ายทำและตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้ใช้แค่ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าใช้ Lumix ในการถ่ายภาพนิ่งด้วย สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ Lumix ในการถ่ายภาพก็คือเรื่องของไฟล์สีเรื่องของโปรไฟล์สีต่างๆของเขาที่มันค่อนข้างที่จะเอามาปรุงแต่งได้สีสันสวยงามตรงจริตของผมนั่นเองนะครับ และเลนส์ที่ผมมักจะเลือกใช้ในการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ เป็นหลักนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบใช้เลนส์เทเลโฟโต้ถ่ายรูปมากๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถ่ายวิวนะครับ เอาไปถ่าย Snap Street หรือว่าหลังๆเนาะผมก็ก้าวเข้าสู่โลกของการถ่าย wildlife ถ่ายนกถ่ายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย มันเริ่มไม่ตอบโจทย์แล้วแหละ การมาถึงของเลนส์ ร้อย ห้าร้อย ตัวนี้จึงเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีมากๆที่ Lumix ปล่อยเจ้าเลนส์ตัวนี้ออกมานะครับ คือหลังจากที่ได้ลองเอาไปใช้งานมาแล้วนะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่ามันกำลังจะกลายเป็นเลนส์ที่จะมาแทนที่เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย ของผมในท้ายที่สุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าระยะ ร้อย ห้าร้อย เป็นระยะที่ยืดหยุ่นมากๆนะครับ ก็คือผมเอาไปใช้งานหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่าย landscape ถ่าย cityscape ถ่ายวิถีชีวิตอะไรต่างๆ นานาเวลาไปเที่ยวเนี่ยระยะ ร้อย ห้าร้อย ตอบโจทย์กับผมมากกว่า เจ็ดสิบ สองร้อย นะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยชอบปั้นช็อตการถ่ายภาพ super telephoto อยู่แล้ว เอาไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก เอาไปถ่ายอะไรที่มันไกลๆแล้วดึงฉากเข้ามาเพื่อปั้น perspective ของภาพให้มันดูมีมิติภาพที่แปลกตานะครับ เลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะมันเหมือนกับผมพก เจ็ดสิบ สองร้อย ติดตัวไป แต่ผมได้ระยะที่มันแบบว่าไกลกว่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ผมพกเลนส์ตัวนี้ตัวเดียวจากที่เคยใช้ เจ็ดสิบ สองร้อย เนี่ย ผมจะไม่สามารถถ่าย wildlife ถ่ายนก ถ่ายสัตว์อะไรต่างๆ นานาได้ แต่ ร้อย ห้าร้อย ตัวนี้มันทำได้และทำได้ดีมากๆนะครับ ตอนที่เลนส์อยู่กับผมเนี่ย ผมเอาออกไปถ่ายนกทุกวันน่ะ นึกสภาพแล้วกันนะครับ ตื่นเช้าออกไปถ่ายนก ตกเย็นเอาไปถ่าย landscape ถ่าย cityscape เป็นเลนส์ที่อยู่ติดตัวตลอดเวลานะครับ ใช้แล้วรู้สึกมีความสุขกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ มากๆนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพในการถ่าย wildlife หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ้ย เอส ห้า ทู มันไม่ได้โฟกัสเร็วเหมือนกล้องที่เขาเอาไปถ่ายนกถ่ายสปอร์ตกัน มันใช้งานได้จริงหรอ หรือการใช้งานในที่แสงน้อยตัวเลนส์เนี่ยมัน เอฟ ห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง มันทำงานได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีข้อจำกัดขนาดนั้นนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยมันทำงานโฟกัสได้ดีมากๆ ถึงแม้ผมจะใช้กับ เอส ห้า ทู ซึ่งมันไม่ได้มีระบบโฟกัส เอ ไอ Subject Detect ไม่ได้มี Bird Detect เหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ว่าผมตั้งโฟกัสจุดกลางจุดเดียว แล้วผมยกขึ้นมาส่อง แล้วผมกดโฟกัสปุ๊บเข้าเป๊ะทำงานได้เลยนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพการโฟกัสเนี่ยผมถ่ายนกกระจ้อยป่าโกงกางได้นะครับ ก็คือตัวนกเนี่ยถ้าใครเคยดูนกก็จะรู้กัน มันไซส์ประมาณแบบนิ้วโป้งเนี่ยใหญ่กว่านิดหน่อย ตัวเล็กมากๆ แล้วก็ชอบโดดไปเกาะกิ่งนู้นกิ่งนี้นะครับ ไวมากๆนะครับ แต่ว่าเจ้าเลนส์ร้อยห้าร้อยตัวนี้ผมยกขึ้นมากดโฟกัสและเข้าได้เลย หรืออย่างพวกนกนักมุดนะครับ ที่ใครถ่ายนกก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ อย่างเจ้าตัวบั้งลอกใหญ่นะครับ ที่ชอบมุดเข้าพุ่มนู้นพุ่มนี้ไม่ค่อยโผล่ออกมาให้เห็นตัวเต็มๆเท่าไหร่เนี่ย จังหวะที่เขาโผล่ออกมาผมยกกล้องขึ้นมากดโฟกัสปุ๊บเข้าเป๊ะและได้ภาพเลย ซึ่งมันโอเคมากๆในการใช้งาน ส่วนเรื่องการโฟกัส tracking ต่างๆนะครับ ถึงแม้ตัวกล้องผมมันจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ แต่เลนส์ตัวนี้ก็ทำให้ผมได้ภาพประทับใจในหลายๆภาพ ผมเอาไป tracking ติดตามนกนางแอ่นนะครับ บินได้เนี่ย ผมว่าผมแฮปปี้กับเจ้าเลนส์ตัวนี้แล้วนะครับ ถึงแม้มันจะแบบว่าไม่ได้ตามเหนียวหนึบอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่บางจังหวะมันก็ได้ภาพมาก็โอเคแล้วแหละ หรือว่าถ่ายพวกนกนางนวล พวกนกยางโทนอะไรพวกนี้ที่เขาบินไปมาแล้วผม tracking ตามได้ใน point ที่มันเล็กมากๆเนี่ย ผมว่ามันใช้งานกับกล้องรุ่นใหม่ๆ อย่าง เอส วัน ทู หรือ เอส วัน ทู อี เอส วัน อาร์ ทู อะไรพวกเนี้ยมันก็น่าจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้แน่นอน ส่วนเรื่องการใช้งานในที่แสงน้อย เอฟ ห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง กับกล้อง Full Frame ของ Pana ผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าการทำงานในที่แสงน้อยของกล้อง เอส ห้า ทู ของผมมันทำได้โอเคมากๆอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีพวก เอ ไอ Noise Reduction ใน Lightroom ใน Topaz อะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับ ถ่ายให้ได้ภาพมาก่อนนะครับ แล้วมาทำทีหลังเนี่ยลด noise อะไรต่างๆ มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ เอฟ เจ็ดจุดหนึ่ง สำหรับผมไม่ได้มีปัญหาอะไร อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือระยะโฟกัสใกล้สุด เจ้าเลนส์ตัวนี้มันอเนกประสงค์มากๆจริงๆนะครับ นอกจากระยะที่ยืดหยุ่นแล้วโฟกัสใกล้สุดก็ยังทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถ close focus ใกล้สุดถ้าคุณใช้ที่ระยะ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร คุณจะ close focus ใกล้สุดที่ระยะ แปดสิบ เซนติเมตร กับอัตราขยายอยู่ที่ ศู นย์จุดสามหก เท่านั่นเองนะครับ ซึ่งก็เอามาใช้งานในระยะ tele macro ได้นะครับ ผมลองเอาไปใช้งานมาแล้ว รู้สึกว่าค่อนข้างจะ happy กับการถ่าย macro กับเจ้าเลนส์ตัวนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับผม ผมเอาไปถ่ายตัวแมงมุมหลังหนามนะครับ แถวป่าชายเลนเนี่ย ตัวเล็กมากๆ แล้วก็ถือ handheld พร้อมกับกดถ่ายไปด้วยนะครับ ตัวแมงมุมมันเล็กมากๆ แล้วมันไต่อยู่บนเส้นใยของตัวเองนะครับ ตัวกล้องกับตัวเลนส์นะครับ ก็ยังสามารถทำการโฟกัสได้อยู่ ในเรื่องของคุณภาพเลนส์เองนะครับ ทั้งเรื่องความคม เรื่องของ Ghost Flare เรื่องของ ซี เอ ต่างๆ เนี่ย ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ลอง test มาให้หมดแล้วแหละ ทั้งเรื่องของการถ่ายย้อนแสง เรื่องของขอบเขียวขอบม่วง เรื่องของคุณภาพความคมชัด ทุกคนเห็นภาพมาหลายๆภาพ น่าจะพอตัดสินใจคุณภาพของเจ้าเลนส์ตัวนี้กันได้บ้างนะครับ แต่สิ่งที่ชอบมากๆของเจ้าเลนส์ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ bokeh มันเป็นเลนส์ ร้อยห้าร้อย เอฟ ห้าถึงเจ็ดจุดหนึ่ง แต่ bokeh มันสวยมากๆ เป็น bokeh ที่แบบว่ากลมมนสวยงามดูแบบว่า smooth นุ่มนวลมากๆนะครับ เวลาเอาไปถ่ายนกแล้วทิ้งฉากหลัง เป็นเลนส์ที่ทำ bokeh ได้สวยมากๆตัวหนึ่งเลย ลองพิจารณาภาพกันดูแล้วกันนะว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้ และแน่นอนว่าพอเป็นโลโก้ Panasonic Lumix การใช้งานด้านวิดีโอก็ไม่ควรจะเป็นปัญหาใดๆนะครับ เจ้าเลนส์ตัวนี้แน่นอนมันออกแบบมาเพื่อการทำงานวิดีโอทั้งเรื่องของการปรับซูมที่สามารถปรับ smooth ได้นะครับผมรวมถึงเรื่องของ focus bleeding ที่ต่ำมากๆนะครับ เอามาใช้งานถ่ายวิดีโอเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ และพอมันเป็นระยะร้อยห้าร้อยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าช่างภาพวิดีโอที่ถ่ายงานหลายๆคนน่าจะมีเลนส์ตัวนี้ติดกระเป๋าแน่นอน โดยเฉพาะคนทำงานสารคดี ตัวเนี้ยผมลองเอาไปถ่ายมาแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ที่ยืดหยุ่นมากๆ หนึ่งคือเรื่องระยะ สองคือเรื่องน้ำหนักในการพกพาไปใช้งาน และ สาม คือเรื่องของกันสั่นในการทำงานวิดีโอนั่นเอง ตัวนี้กันสั่นสามารถทำงานแบบ Dual ไอ เอส ได้สูงสุดถึง เจ็ด stop และคลิปวิดีโอที่คุณเห็นทั้งหมดที่เป็นตัวอย่างในคลิปนี้ทั้งหมดที่ผมเอาไปถ่ายมา ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมถือ handheld ถ่ายตลอดกับระยะ ร้อยห้าร้อย นั่นแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพกันสั่นของเจ้าเลนส์ตัวนี้กับกล้อง Lumix เนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างดีมากๆ ก็สำหรับเจ้า Panasonic Lumix ร้อย ห้าร้อย มิลลิเมตร เอฟ ห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ ยังไงผมคงไม่รอดพ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ เจ็ดสิบสองร้อย ประจำการอยู่แล้ว เจ้า ร้อยห้าร้อย ตัวนี้ได้ระยะที่ยืดหยุ่นกว่าได้โฟกัสใกล้สุดที่ดีกว่า ในขณะที่ขนาดและน้ำหนักเป๊ะๆเกือบจะเท่ากันเลยนะครับ กับราคาที่เปิดตัวมาเร้าใจมากๆ คือมันไม่ถึง เจ็ดหมื่น อะระยะ super telephoto แบบนี้ ราคานี้น้ำหนักแบบนี้มันดีงามไปเสียทุกอย่างจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศนะครับ หรือใครมีข้อคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ผมบังออฟ Big Camera Product Specialist ก็คงต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้สำหรับเจ้า Lumix หนึ่งร้อย ห้าร้อย มิลลิเมตร เอฟ ห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันสำหรับนี้คงประมาณนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ